เฮ้ยแกน่ะ มันรู้จักโตมันหรือไงวะอยากจะตายใช่ไหมฮะ
胸ぐらをつかまれて強烈なパンチを食らってよろけて。
อย่าลืมไปกดไลค์เพจกันด้วยนะครับนอกจากข่าวสาร Magic แล้วเรายังมีการ์ตูนสนุกๆให้อ่านด้วยนะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้เป็นการ spoil อนิเมะของ Tokyo Revengers ซีซั่น1ก็ถ้าใครยังไม่ดูแล้วอยากไปดูก็ขอให้ไปดูก่อนนะครับปิดไปได้เลยแต่ถ้าใครมาดูแล้วก็ไปกันต่อเลยตอนนี้การ์ตูนที่ร้อนแรงที่สุดในซีซั่นนี้หรือซีซั่นที่แล้วก็คงจะไม่มีอะไรที่ร้อนแรงเกินไปกว่า Tokyo Revengers เรื่องนี้ทำยอดขายได้ชนะดาบพิฆาตอสูรแล้วนะคุณในมังงะญี่ปุ่นนะและวันนี้ผมก็ทำทรงนี้มาเลยครับแสกข้างกะว่าจะเป็นดาเคนนะครับแต่น้องๆบอกว่าพี่เป็นได้แค่ดาแคนเท่านั้นแหละมีหลายๆคนอยากจะรู้ว่าสีไหนเด่นด้านไหนแล้วก็2สีของ Magic ผสมกันแล้วจะได้ยังไงบ้างผมคิดวิธีอธิบายไม่ค่อยออกนะฮะแต่ว่าน้องๆหลายคนก็ดูการ์ตูนเรื่องนี้มาใช่ไหม Tokyo Revengers เดี๋ยวผมจะเอาตัวละครในการ์ตูนเนี่ยมาบอกว่าตัวไหนสีอะไรหรือว่าถ้าคุณมีลักษณะของตัวนี้ชอบตัวนี้ก็ควรจะไปเล่นสีนี้เราจะมาเริ่มที่ทาเคมิจิก่อนนะพระเอกของเราที่มีความรักพวกพ้องอยากจะช่วยนางเอกอยู่ตลอดเวลาแล้วก็อยากจะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นอย่างนี้ก็ต้องเป็นสีเขียวขาวแน่นอนเพราะว่ามีทั้งความรักพวกพ้องและรักความยุติธรรมโอเคถึงหลายๆคนจะบอกว่ามันปัญญาอ่อนไร้ประโยชน์ต่อยก็ไม่เก่งอะไรก็เถอะเขียวขาวก็ไม่ได้จะเก่งเสมอไปนะบางทีก็ต้องมีพลังพวกพ้องเข้ามาช่วยด้วยต่อไปเป็นผัวแห่งชาติดราเคนดราเคนเป็นคนที่รู้ว่าเหรียญมีสองด้านมีแสงก็ย่อมต้องมีเงาถึงเวลาจะสู้ก็ต้องปล่อยหมัดถึงเวลาจะไปขอโทษก็ต้องก้มหัวฉะนั้นดราเคนก็ต้องอยู่ขาวดำแน่นอนถ้าใครชอบดาเคนให้ไปเล่นขาวดำต่อไปก็เป็นองค์หญิงแห่งแก๊งโตเกียวมันจิไคไมกี้คุงไมกี้คุงนี่ซิมโคตรเยอะรักความยุติธรรมและบ้าบิ่นเดินเข้าตรงไมกี้คิกแบบไม่เกรงกลัวใครถ้าเป็นตัวละครใน Magic น่าจะมีความสามารถ Indestruct ด้วยฉะนั้นขอให้ไมกี้เป็นขาวแดงไปเลยครับปาจิน ปาจินไม่หล่อข้ามต่อไปเราจะมาดูสมาชิกของโตมันตั้งแต่สมัยแรกอีกคนหนึ่งคนที่เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็บ้าตรรกะแบบผิดเพี้ยนไปหมดไม่รู้มันเสพอะไรมาหรือเปล่าก่อนจะมาเข้าแก๊งต้องนี่เลยคัตสึโทระก็เป็นคนที่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ครับตรรกะแม่งบิดเบี้ยวผิดเพี้ยนไปหมดอยู่ใกล้ๆก็อาจจะโดนแทงได้นะฮะถ้าใครชอบอย่างนี้ขอแนะนำให้ไปดำแดงเลยครับต่อจากชั่วสุดขีดแล้วก็มาดีสุดขั้วกันบ้างคนที่ให้การสนับสนุนพระเอกอยู่ตลอดเวลาพระเอกล้มก็ต้องฉุดมือขึ้นมาแล้วก็ย้อนอดีตใช่ไหมคนคนนั้นจะเป็นใครไม่ได้นอกจากน้องของนางเอกนาโอโตะคุงนั่นเองคือขอบอกว่าเรื่องนี้ถ้าไม่มีนาโอโตะคุงพระเอกคงจะจบตั้งแต่แรกๆแล้วอะใครชอบคน friendly พึ่งพาได้ฉลาดเฉลียว รักความยุติธรรมก็ต้องเล่นขาวฟ้าเป็นนาโอโตะคุงนะครับต่อไปก็เป็นสมาชิกรุ่นก่อตั้งอีกคนที่มีความรักพวกพ้องและเป็นกาวใจของสมาชิกแก๊งอยู่ตลอดเวลาและคนนี้นี่สาวๆชอบเยอะด้วยนะคุณเขาคือมิสึยะนั่นเองคนที่มีทั้งความฉลาดและต่อยตีก็ไม่ได้แพ้ใครอย่างนี้ก็ต้องสังกัดอยู่ที่สีฟ้าเขียวอยู่แล้วนะครับต่อไปก็เป็นอีกหนึ่งสมาชิกแก๊งของโตมันที่เป็นผู้ก่อตั้งเหมือนกันถึงจะดูบ้าบิ่นแต่ก็คิดแผนอะไรไว้ในหัวอยู่แล้วและก็เป็นเพื่อนที่ดีของไมกี้ด้วยผมขอตั้งให้บาจิเป็นสีฟ้าแดงเพราะว่าอัจฉริยะกับคนบ้าอยู่ใกล้กันแค่เอื้อมนะฮะถึงว่าจะมีสมองแต่ก็ทำอะไรไม่ค่อยคิดถึงหน้าถึงหลังเท่าไหร่ต่อไปก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามที่เป็นศัตรูของไมกี้ที่แบบว่าเป็นคนเดียวในเรื่องที่พอจะปะมือในเรื่องการใช้กำลังกับไมกี้ได้ฮันมะเขียวดำที่ตรงข้ามกับขาวแดงโดยสิ้นเชิงก็คือมีทั้งคาริสมาพอตัวก็คือพรรคพวกเยอะแล้วก็สีดำก็คือสามารถทำอะไรก็ได้ที่ให้บรรลุเป้าหมายเรื่องชั่วไม่เกี่ยวขอให้กูได้แล้วกันแถมต่อยหนักอีกต่างหากให้ฮันมาเป็นเขียวดำไปเลยครับต่อไปก็น่าจะเป็นบอสของเรื่องนี้ฆ่าคนมือไม่เปื้อนก็ต้องเป็นคนนี้นะครับคิซากิใครที่ชอบแบบลงแบบแฟลตลงแล้วฆ่าศัตรูตายหรือว่าทำอะไรลับๆล่อๆยืมมือคนนั้นฆ่าคนนี้ฟ้าดำเลยครับโอเคในที่สุดแล้วก็หมดแล้ว ขาดเขียวแดงอีกคนน่ะเอาเป็นว่านายอยู่เขียวแดงแล้วกันบาจินคือมันไม่ค่อยมีตัวเด่นๆแล้วครับสำหรับแอนิเมชัน Tokyo Revengers เนี่ยตอนนี้ก็ซีซั่น1ออกมาครบหมดแล้วนะฮะที่สำคัญคือมีภาคไทยด้วยใน Muse Thailand ถ้าใครยังไม่ดูก็กดไปดูได้เลยที่ช่อง Muse Thailand ใน YouTube นะครับการ์ตูนดีๆดูฟรีมีจริงอย่าลืมไปติดตามกันนะครับ